ไปเรื่องมาเลยแล้วกัน เรื่องมาเลย โอ้โห เปิดมาก็ได้ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ใช่ปะคุณผู้ชม ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ช็อตเดียวหาย ดีจริงๆ อุ้ย ตูม ชืบ เอ้ย รู้สึกแปลกๆไหมคุณผู้ชมวันนี้ คุณผู้ชมรู้สึกแปลกๆไหม คุณผู้ชมว่าไม่รู้แต่ผมสัมผัสได้ โอเค ตอนแรกผมภาวนาให้ยาลมา แต่ห้ามไม่ได้นะคุณผู้ชม ตูม สวย ปุ๊บ ไม่เป็นไรเพื่อน โอเค โอเค อุ้ย สวยคุณผู้ชม พอเท่านั้นแหละ จบจบ พอเท่านั้นแหละ หยอกๆนะคุณผู้ชม ไปกันต่อดิ แต่จะลดลงมาแล้วกัน ไปกันต่อแบบชิวๆแล้วกันนะ ไปกันต่อสไตล์ชิวๆ โอเค ไป ไปเพื่อน โอเค สวยนั่นแหละ โอเค มีองุ่นต่อด้วย มีองุ่นต่อด้วยนะคุณผู้ชม ฮึบ โอ้โห โอ้โห เป็นไปได้ เป็นไปได้นะเพื่อนนะ จัดการเรื่ององุ่น ทั้งสองเลย ทั้งสอง องุ่นต้องมาแล้วเพื่อนจังหวะนี้ จากกันต้องต่อแล้วเพื่อนจังหวะนี้ ไม่ต่อ ไม่ต่อไม่เป็นไร ไม่ต่อไม่เป็นไร โอเคคุณผู้ชม ได้เวลาละ เวลาเหมาะละ สองครั้งพอ ชุบ ชาร์ปชาร์ปชวบ ฮึบ โอ้โห ฮึ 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 โอเค ยังได้อยู่นะคุณผู้ชม สวย โอเค ป่ะ ฮึบ โอเคก็พอเลยละกันนะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคุณ